เปิดด้วยภาพรถถังเคลื่อนที่ในสนามฝึก ยิงปืนใหญ่เสียงเครื่องยนต์คำราม สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tank World in Thailand วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถถังต้นแบบรุ่นใหม่ล่าสุดของไทย สองศูนย์สองหก T ห้าสิบหก Thailand Tank ที่กำลังเป็นกระแสและได้รับความสนใจอย่างมากทั้งในประเทศและต่างประเทศ สองศูนย์สองหก T ห้าสิบหก คือโครงการพัฒนารถถังหลักประจำการใหม่ของกองทัพบกไทย ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับสงครามสมัยใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีร่วมสมัยทั้งด้านระบบป้องกันตัวระบบตรวจจับเป้าหมาย และระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติ จุดเด่นสำคัญของ สองศูนย์สองหก T ห้าสิบหก อยู่ที่ตัวป้อมปืนดีไซน์ใหม่ใช้ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร พร้อมระบบ autoloader ที่สามารถบรรจุกระสุนได้รวดเร็วและปลอดภัยมากขึ้น ลดความเสี่ยงให้กับพลประจำรถ โครงสร้างตัวถังเลือกใช้วัสดุผสมระหว่างเหล็กกล้าและเกราะคอมโพสิต ทำให้มีน้ำหนักเบากว่ารุ่นก่อน แต่ยังคงความแข็งแกร่งในการป้องกันการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะและระเบิดแสวงเครื่อง ขุมกำลังเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จ หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้กว่า เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และในภูมิประเทศวิบากสามารถทำได้ถึง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมระบบกันสะเทือนแบบไฮโดรเพนูมาติก ทำให้รถถังสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างนุ่มนวลและรวดเร็วในทุกสภาพภูมิประเทศ ด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ติดตั้งระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัล สามารถล็อกเป้าหมายและยิงได้อย่างแม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืน ด้วยกล้อง Night Vision และ Thermal Camera อีกหนึ่งจุดแข็งคือระบบ Active Protection System เอ พี เอส รุ่นใหม่ของไทยที่สามารถตรวจจับและทำลายหัวรบต่อต้านรถถังที่พุ่งเข้ามาได้ก่อนจะถึงตัวรถ ตอนนี้ สองศูนย์สองหก T ห้าสิบหก อยู่ในขั้นตอนทดสอบสมรรถนะในสนามจริง และคาดว่าจะเริ่มผลิตเข้าประจำการล็อตแรกในปี สองพันยี่สิบเจ็ด หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมกองทัพไทยถึงตัดสินใจพัฒนารถถังเอง คำตอบคือเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงด้านยุทโธปกรณ์ ลดการพึ่งพาต่างประเทศ และสร้างองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีทางทหารให้กับไทยในระยะยาว หากใครอยากให้ผมพาไปรีวิวใกล้ๆ หรือดูการทดสอบจริงๆ ในสนามยิงจริง อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Tank World in Thailand และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเรื่องราวของรถถังและยุทโธปกรณ์น่าสนใจจากทั่วโลก ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ตัดจบด้วยโลโก้ช่องบวกเสียงเครื่องยนต์รถถังคำราม